กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็เปิดคลิปมาเรียวๆเลยมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมา เห็นเฮือนหลังสีอิหยังก็สีเละๆ <laughs> แล้วก็แก้มส้มๆมาสิพี่น้องเอ้ยเป็นเพื่อเฮือนไผไปบ่ได้เนาะนอกจากเฮือนสาวสุก น้องสุกเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องโตเกียว <coughs> เพราะว่า เพิ่น อ่าโทรไปหาเบาเตียง พี่น้องเอ้ยกับบ่บุญแล้วก็เบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละทีมงานเนาะ ว่าหาขึ้นเฮือนเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เบาเตียงอยู่กรุงเทพ เบาเตียงก็เอ้ยมาบ่ทันเป็นไข้ เนาะก็เลยสิมายินดีย้อนหลังให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อมากับบ่บุญสองคนมื้อนี้ก็ได้เพิ่นเป็นเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
เลย เอา
เปลี่ยนกันเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดบ่บุญ
ฮะ
สิลงหนองปลาบ่มื้อนี้
ลงได้ปะโอ้คืออยู่ <laughs> คืออยู่อ่ะสิ
มาสองคน <coughs> เพิ่นสิให้เข้าอยู่บ่เนาะเฮ้ยเนาะ
ประมาณนั้น
เอ้าจังว่าเพิ่นย้านติด ไก่นำเฮา <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาผ้าเอาเม็ดมีบ่รถรถเจ้ามีเม็ดบ่
มีอยู่
มีอยู่เอามาใส่เป็นหยังซะ อ่าพี่น้องเอ้ยกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ
เคยชอบกันกันไหน
ฮะ
เคยบ่มี
บ่ได้บ่ได้ไอบ่ได้หยังวะ
บ่ รอด ผู้อยู่ในถุงเท้าข้างหลัง รอด
เด้อข่อยก็สิไอไอเนาะ
เอาดิ
แม่น ไปพี่น้องเอ้ย <coughs> ใส่แมสกันก่อน เอาน้องได้ป่ะบุญ เอาน้องพุ่นหรือน้องพี่
นี่คักนี่เนาะ
อืม คักอยู่แต่เจ้าสิบ่ได้กินหยังข่อยเบิ่งคักแล้ว อืม โอ้ทหารหลายแท้บ้านนี่เนาะ
หารหลาย
โอ้ โอ้ อ้าโตเหี้ย
โอ้โห เอามาเตียงตอนขึ้นเลยตอนขึ้นเรือนเลยจะบ่เหงา
ฮะโดยสบาย สสบายดีเด้อน้องสุก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่เตียง
อ๋อ โธ่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยไก่ไก่ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อาย
อืม
ขึ้นมาทางเรือนดีกว่าหมาเฮามัน อันนั้นเนาะ
อืม
ใส่กันมาทางในเลยก็ได้
หืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปอสมุนเฮาตอนหับขนาดเลย
เย้ เอออย่ามันเปื้อนเฮือนเพิ่น เฮือนใหม่เนาะ
เลยมันตั้งเล่นทางในเพิ่นเลยก็ได้อายมันจังเย็น
อืม จ๊ะเอ สบายดีเด้อสบายดีสบายดีแม่
ดี
อ่าโธ่ งามแท้นี่
โดยเชิญนั่งพี่ไอ้
โดย
นั่งข้างในเอามันจึงเย็นเนาะ
ฮะ มันมันหนาวแล้วบ่ บ่บุญมาจากโดดน้ำอยู่ได อ่าถ่ายคลิปบ่
โดย
โดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ อ่า
เจ็ดช่องมาค่ะน้อง
แดดส่งบ่เตียงนั่งทางโน้นยามแลง
เอา โดย พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่นี่ก็ได้ดอกเนาะ
น้องหาแกงกันหน่อไม้ใส่กับปูแดง
อืม แกงแหละ
แกงแล้วต้องซีบ่บ่เตียง
พูน
เก่งง่ายนี่แล้วเก่งง่ายเราจะแบ่งไว้
บอกอยู่ บอกอยู่บ่ต้องเฮ็ดหยัง เนาะพี่น้องเอ้ย
เอามาลดลูกติดเข้าปลาเข้าธรรมดา
โดยเอ้าฉัน
ลองซีมเบิ่งไอ้โอ้
น้องสุก
แม่ของคำคูณเพิ่นมา
อ่า อ้ายก็สิ
ถึงเฮือนใหม่
บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมาฝากบรรยากาศวันนี้ก็มีแต่เห็นแต่ผ้าห่มมันแหละ
ป้าผ้าห่มผ้าผืนใหญ่ๆเลยเนาะ คักขนาดเลยแม่ห่มยามหนาว
อืม
บ่ฮู้ว่า สีสิถูกใจหรือบ่พี่น้องเอ้ยบ่
ถึกใจ
บ่ฮู้ว่าน้องมักสีหยังหั้นน่ะ
ถึกแล้วสีนี่บ่เปื้อนเนาะค่ะ
มัน บ่เปื้อนแม่เพิ่นมักสีบ่เปื้อืน
อ ม
เออ
เพิ่นมักสีนี่ป้าผืนใหญ่เลย
ไปแต่งมาเข้ามาบ่ลูก
โดย
พากัน สิไปทางใดอ้ายมื้อนี้
ไอ้มาแต่บ้านหนองมะเงี้ยวนี้บ่บุญจัก้มาแต่สิไดนัดกันมาซื่อ
โอ
มาแต่สวรรค์
เลยโอ้มาแต่สวรรค์
อืมโดย
เลยเดี๋ยวน้องไปแต่งแนวกินมาสู่ไอ้ ลองซิมก่อนเนาะเพราะ
เออดี
อืมเอาเอาได้ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ว่า เฮาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินเที่ยงแล้วก็แบ่งมาให้บ่เตียงเพิ่นเลย
อ่าน้องอุตส่าห์เฮ็ด อ่า
ไม่
มามาเอากินข้าว โอ้ลมกับแม่เพิ่นถ่ายเลยบ่เตียง
โดยบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามเรือนงาม
อ่ามาเยี่ยมเบิ่งเฮือนงาม น้องเพิ่นมาบ่ทัน อ่ามื้อเพิ่นขึ้นเนาะ
บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า
อืม
มาค้ำประคุณแก
โดย
มาหลังก็ได้
อ่า มีไผแน่มามื้อนั้นแม่
บ่แสนบ่ตา
หลายอยู่บ่ทั้ง ทั้งทีมงานบ่ได้มาบ่
ไข่ลูก
มีบ่แสนบ่ตาแล้วก็ไผอยู่น้อยบ่จิตบ่จิต
อืม
อันนี้ลูกทุกเราเริ่มลืมข้าวอ่ะลืมลืมเปล่าลาว หลงแงวนี่
อ
ลืมื
ม
ลูกชุบเพิ่นว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงแซดไปรถ ยัน เจ้าเข้าใจนะว่าซั่นเด้
<laughs> โอ้เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่า อ่าในนาม หมู่คู่เนาะน้องนุ่งเป็น
เบิด อืมแม่นแล้วเบิดบ้านเมืองก็ฮู้จักลูกทุก
อืม อืมยูทูบ คือกัน
บ่กล้าแซดว่าบ่กล้าโทรบ่ยันเมียเฮาบ่ทันเคยเข้าใจว่าบ่คือเขาบ่เตียงว่าซั่น
อืม อืมโดยโดยก็เว้าก็บ่สร้างเนาะคือว่าหั่นแหละ ยันว่า อ่าลูกไผเมียมัน <laughs> บ่เข้าใจ
คำหลายๆมื้อก็บ่ได้มาบ่ได้บ่ได้มาจักตอนนั้นมาแต่เอาปลาหมึกเทื่อเดียวแล้วก็แล้ว
อืมอืม ก็เพิ่นบ่ได้มาติบ่ได้นั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้มาแล้วคือว่า
อืม
บ่สนิท
เฮาก็เป้ามื้อนั้น พอดีไข้พอดีเด้ออยู่กรุงเทพ อืมมาบ่ทันจ้อย
ดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้ลูกบ่ไข้
หึ
ลูกบ่ไข้หรือไผไข้
เฮานี่แหละแม่อืม
เออไข้แล้วเช้าแล้ว
เซาแล้วแต่ว่ามันมันยังไอหน่อยนึง
เออ
อืม ก็เลยยัง มันยังคาแต่ไอ อากาศมันอยากเปลี่ยนแน่กับพักผ่อนบ่อยากนั่นแน่ ขับรถทางไกลหั้นนะ ก็นอนดึกพร้อมตื่นเช้าพร้อม
ยามหนาวเนี่ยเปลี่ยนอากาศ
อืมก็เลยลงเลย
หลายคนก็ไข้ไออยู่
ลงคักไปยัง <laughs> คนมาหลายแล้วมื้อนั้นเนาะ
โอ้หลายเติบล่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย
นักคลิปนั่นล่ะ
เออเดี๋ยว
ผู้มาผู้มา
เรียบร้อยแล้วงามงามบัดนี้
พอได้อยู่แล้วบัดนี้บ่ได้อยู่เพื่อนแล้วบัดนี้
อืม <laughs>
จักห้องนอนอันนี้นะ
อ่า
สี่บ่สี่ห้องนอน
สี่ห้องนอน
สี่ห้อง
นี่นอนก็นอน
อืม
ข้างหลังเป็นห้องอันนี้ก็แม่นห้องหนึงเนาะ
ไปคือบ่แม่นเฮือนนี่เนาะ <laughs> ไปซิกแซกซิกแซกไปเลยพี่น้อง
ทางนั้นก็แม่นทางนี้ก็แม่นติ
แม่นแม่นอืม ยังสิก่อไปอีกอยู่เด้อนี่เนาะ เบิ่งทางในมันก็ทันได้แล้วบ่
ยังบ่แล้ว
อืม <coughs>
อืม
งามพี่น้องเอ้ย พู้น ปาโธ่
แกงหน่อไม้ใส่กระปูแดงตัวใหญ่ๆมาบุญเข้ามากินกัน
อ่า โดย
เอาเอา
<laughs> มาบุญเข้ามากินนำกันมาบุญกะ
กินกินกิน
ซีมแกงหน่อไม้ก่อน
มา ตั้งกล้องไว้ได้ยากอีสัง
อ่า กินกิน
อ่า
มาบุญกินเป็นตาแซ่บเนาะมาตอนนะคะ
อืมนี่แหละ
เลย
อืม
มันหย่ำเบิดโตเลย
เออมาพี่
กระปูแดงสดๆโอ้กระปู
<laughs> มาพี่กล้องน่ะ
เอาเอาเอา
อืมก็เห็นเจ้ากินข้อยก็มีแฮงดอก
ฮะ
อ่ะ
อ่า
เฮ้ยคือว่ามีแฮง
เอ้าข้อยเห็นเจ้ากินข้อยก็มีแฮงข้อยกินข้อยกินบ่ค่อยแซ่บก็มันน่ะมันมันปากมัน
อ๋อบ่เตียงกินบ่ค่อยแซ่บโอ้
เอ่อจักแนวใดหั้นนะ
บ่
เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อบ่ได้กินข้าวกินแต่เส้นแต่หยังไปซื่อก็แล้วนะ
ไข้หวัดบ่ได้แซ่บเด้กิน
แม่นมันแบบกินข้าวบ่แซ่บมันนะแม่
แม่นแหละ
ปากมันขมๆเนาะ
อืม มันซื่อๆอยู่นะมันบ่ได้ยากหยังนะแต่ว่าอดกินซื่อๆ
โอ้
<laughs>
คือบ่าวตาเพิ่นเป็นก็เพิ่นว่าโดนจะจังเซาสองสามอาทิตย์
อืม ปาโธ่
<laughs> ไข้หวัดตอนนี้นะ
อ่าแม่นสิเป็นอารมณ์เดียวกันบ่
หาเซา
อืม
ไข้หวัดระบาดอันนี้
โดย
แม่น
อยู่ไสกะ อยู่
ลุงน้อยจับอันกองให้บ่เตียงก่อน
อืม
อืมบ่เป็นหยังอ่าตั้งไปก็ได้มามาบุญเข้ามา
ให้บ่บุญ
กินกินกิน
มาบ่บุญเข้ามาซิมเลย
ฮะ
อ่า
ก็จะก็จะเบิ่งเจ้ากินคำใหญ่นี่นะ
โอ้ยกินบ่ได้แล้วมื้อนี้
บ่ได้บ่
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ากินข้าวมาแล้ว
ฮู้ฮู้ว่าบ่าวเตียงมาก็เลย
อืม
แกงหน่อไม้
เพิ่นว่าเป็นไออะไร
อ่า
หึ
พิษแท้ๆแกงกับพวกนี้
หึ
อืม
เออพิษ
โอ้
นั่นแหละจังว่าให้ให้ให้
แต่ว่าให้ผู้บ่เป็นหวัดนะ
โอ้
เออ
อันนี้เพิ่นส้มงัวนี่สิบ่พิษเฮากระปูบ่ได้ส้มงัวน่ะส้มงัวแต่มือคือกันนั่นแหละ
อืม มากินน้ำกันเลยแม่
เอา
น้อง
มานั่งซิมน้ำเพิ่น
โตเกียวเนาะมากินน้ำกัน
แต่ว่าจุเฮาเราพากันกินแล้วข้าวเที่ยง
กินแล้วก็หายากอยู่ได้
นี่โอ้ยเสร็จแล้วหนุ่มมาถ่ากันเนาะ อ่าก็อายแล้วกินผู้เดียวเปล่า
เอาไม่ส้มพักของไผพักอะไร
อ่า
คนพกบัว
ส้มผักบัว
อืม
บ่พิษดอกตัวนั้น
กับส้มซีน
อันใดก็พิษนะแม่
บ่พิษส้มผักกับส้มซีน
แกงหน่อไม้หาพิษ
แกงหน่อไม้พิษย้อนมีกระปูแดง
พิษพิษตัวมักเช่า
<laughs> พิษตัวของมักเนาะกระปูเพิ่นนะ
โอ้ยเนาะ
แต่พิษก็กินยากินแล้วก็กินยาแล้วก็แล้ว
ลืมเอาน้ำให้มาบุญล้างมือ
บ่เป็นหยังดอกกินบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ให้กินแกงหน่อไม้
อ่ะลองซิมเบิ่งว่าวุ้น
กินแกงหน่อไม้กับพิษไข่บ่
หึ
อ่อน
พิษไอกระปู
บอกกระปู
เอา กับบ่
พิษมันกระปู
กับบ่กินกับปูซะ
เนาะกินตอนหน่อไม้
อืม
<laughs> อ่า
อืมอันยังมีอยู่เนาะ
โดยยังมีอยู่ยามนี้พอได้อัน
อ่ะ
แกงอยู่แบบแหนงมัน
ชื่อเอาบ่กระปู
กระปูซื้อเพิ่นน่ะกระปู
อืม
อ่ะ
ซื้อมาแต่ตลาด
เอากินแม่
กระปูแดงสดๆเลยได้
เออ
<laughs> หวานหวาน
มามามา
ถ้าเสียดายเขากินแล้วเนาะถ้ากันกินน้ำเพิ่นอีกถ้ากันกินแกงหน่อไม้นี่แหละมื้อเที่ยงกะ
อืม อืม
อ่ะ
มันกายได้นั่งเบิ่งกันอยู่เนาะ
เนาะ นั่งเบิ่งกันอยู่วันนี้
อุ้ย
เอาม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 าซิมน้ำมาบุญกัน
เออ มานั่งกินน้ำกันนะใครได้เหยว่าไปนั่งเบิ่งกันกินไม่กล้ากินเลยนี่
ตั้งเขาอยู่ไปกินเองนี่แหละ
มาเข้ามาตะเกียบมา
เออจะอายได้เดี๋ยว
มานั่งอยู่นี่นะเพื่อน
เข้ามาไหมน้อง
มา
เนาะ
โตเกียว
นี่นะนี่
อืม
นี่
เขาบ่อาย
มานั่ง
ให้บอกให้กินก็ได้
แกะยำปูให้เขาเบิ่งไหม
บ่เหลือกระปูอันนี้อยากอยู่กระปูนะของ
เออ
เนาะ
มัก
อืม
อืม
จำจำออกมัน
อืม
คุณมีระบบบอกจะมีระบบ
มีแล้วมีแล้ว
มีเพิ่นนะเนาะ
อืมอืม
ห่อศพบ่นี่นะห่อศพมัน
สมซีน
อืม
ส้มซีนอันปิ้งแล้ว
เฮ็ดเองบ่
แม่เพิ่นเฮ็ดเอง
อืม
ห่อห่อใส่ใบตอง
แบบแบบซอยเหลือลาบรถทั้งช่ม
เอา
อืม
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนแป๊บนึง
มามา บ่ได้กินคำใหญ่เลยมื้อนี้
เป็นไง เฮ็ดให้เคยเบิ่งนี่ดู
เฮ็ดบ่ได้เด้มื้อนี้นะ
แต่แต่เก่าคือคำใหญ่แท้
เออ มันบ่ได้มื้อนี้นะ
จะกินคำใหญ่น้องชุกบอก
หืม
มื้อหน้าบ่มากยาเด้ออ้าย สองคำเบิดแล้วว่ะ
หมดติ๊บหนึ่งบ่
มาติ๊บหนึ่ง
แซ่บไหม
แซ่บบ่
กระปูไข่ ปูไข่แซ่บ จำรถเตียงก็เพราะว่า
โดยโดยแม่โดยโดย
ยาดีไอ้ใช่แล้วก็แล้วกินแล้วล่ะตามเชื้อ
อืม เดี๋ยวถ่ายบะบุญกินจักหน่อยก่อนเดี๋ยวกินน้ำดังก็ได้ละ
แซ่บดี
อืม
บ่ได้ตัว
อืมหิวข้าวบ่จ๊ะ
หากินกินมาได้แล้วนี่
อืม
อืม
เห็นบ่
อืม
อ่าตะเกียบกินตอนกระปูตะเกียบเพิ่นมักขนาดตอนกระปูแดง
บ่
โอ้ ปูบุญจำมาหลายแท้บัดนี้
ของมันมักเนาะ
อืม
อืม
อืมกระปูกำลังไข่
ไข่แดง
พอบุญต้องชิมเบื้องต้นกระปูแซ่บเลย
อืม โอ้เรากินเบิดเทื่อละโตโลดแต่เก่าโอ้
เสียดายเบาเตียงเพิ่นบ่สบายเนาะ
อืม
เอาหมดออกมันแล้วบ่
กินกินได้กินน้ำได้อยู่
ก็เลย บ่ได้ชิมนำกัน
อืม อย่าจับกล้องให้บาบุญก่อน
อืม
อืมอย่าเห็นบาบุญกินข้ามใหญ่นี่นะนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิบ่ยอมมาอีก
บ่บุญกินเป็นตาแซ่บ
หืม
มื้อหน้าเราสิบ่ยอมมาอีก
อืม
มาโลด
สิแวะลิ้นน้ำแล้วน้องโอ้ยบ่ว่างว่ะ
บ่ว่างเลยจ้ะอัดประตู
วางวางตลอด
อัดประตูไว้นะ
โทษออกมาโทษโทษ
โซดออกแล้วสมุนเฮาได้กินแล้วก็ขึ้นมาแล้ว
อื ม
น้องน้อยไหลออกเลย
กลางค่ำกลางคืนคือสิบ่มีไผมากล้ามาใกล้ดอกนี่เนาะ
บ่กล้าเลย
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย
กลางคืนคือแบบเพิ่นได้เส้นดี
อืม
กลางคืนเขาอยู่เขาได้คนได้กายไป
อืม เอามาเข้ามา
อืม
ออกไป
นั่งนำกันน้องน้อย
อืม
อืมลืมเอาบ่วงมาอีก
คือบ่มานั่งกินนำกัน
อืม ไหน
เพิ่นอายเพิ่นอิ่มแล้ว
อืม เอา
พากันอิ่มเนาะ
เอากินผู้เดียวเขาก็อายเนาะ
<laughs>
อืม
กระปูกับกระปูน้อยไข่
เจ้าก็อายอยู่บ่เจ้าก็
ว่าช้างว่าได้กินข้าวผู้เดียวมันบ่คือมันไหนนะ
<laughs> ว่าแต่
น้องสู้ยัง
อืม
พอแล้วพอแล้วชู
อืม
นี่สิบชู
มาสนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อ่าบ่เตียงขออนุญาตชิม น้ำน้องเพิ่นก่อนเนาะ อ่าน้องเราอุตส่าห์เฮ็ดไว้ท่าพี่น้องเอ้ย
แต่เราจับไปจับกล้อง
อืม
อาย
บ่เตียงมายามใดก็น้องเพิ่นก็ฮู้เลยแกงกันเอาไม้ท่าเห็นเอามากินแล้ว
ติดตามตัวใหญ่แฮงไข่ใหญ่
เออ อืม
นี่บ่ไข่มันน่ะ
คือบ่อยากปิดกล้องได้ข่อยบ่ยันบ่ทันเจ้า
หืม
ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะเนาะ
อ่า ปิดกล้องนี่แต่ก็เจ้านี่
ไข่หายกินได้นี่นะ
เดี๋ยวว่าอายกล้องบ่ แน่ใจบ่
โอ้ยบ่อายกินคนนี้อีก
อันนี้กินน้ำก็คือติดตาม
มันอยากไอพี่น้องเอ้ยก็เลยยาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมมีกงมีกล้วยอีกเนาะ
อืมอันนี้
กล้วยนี่ก็พิษไอบ่แม่
บ่กล้วยน้ำ
กล้วยน้ำบ่พิษไอเนาะ
อืม
บ่พิษ คนไข้ก็กินได้
ปกคักปกนี่โดนเนาะ
ที่เบิ่งสมผักก่อน
อืม
เป็นนะบ่เนาะ
สมผักบัวบ่
สมผักบัว
มีแต่เฮ็ดเองทั้งเบิดเด้อนี่เนาะ
อืม
ไอ้ของอาหารแบบว่า
กำลังเป็น
อ่าปรุงเอง เฮ็ดเองได้พี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
อืมแนวนี้แหละแซ่บแต่บางทีซื้อเอาอาหาร นี่กินสุกก็บ่บ่บ่ปานใดเนาะ
แม่ครัวแบบลักๆเลยนี่ไผไผเป็นคน
เสียดายเนาะ บ่าวเตียงกับบ่าวบุญบ่ได้มาทันตอนขึ้นเฮือน <laughs> ฉันก็ได้เอาไปพรระวงนำกัน
โอ้ยเจ้าโชว์โชว์โชว์ตัวตัวตัว <laughs> พอดีแล้วสามารถมาทัน มาบุญจะกินมาบุญพ่อบ่ เออ
จำเฮ็ดเด่นน่ะได้อยู่แต่ว่าเอาดีบ่เป็น
ฟังได้ฟ้อนได้
เนาะ
อ่าแต่เฮามันบ่แม่นฟ้อน
เต้น
มันซักเออมันซักเออ
เป็นมั่วซักยังไงอยู่นะ
เต้นก็มีเต้นก็มีมื้อนั้น
อืมถ้าฟ้อนนี่สิแม่นยอม
พอดีอัน มีอ้ายคีย์บอร์ดที่รู้จักมาแต่สวรรค์เพิ่นมาหลิ้นให้
อืม
ก็เลยพากันได้ฟ้อนได้เต้น
อืม
อืม เห็นอยู่ในคลิป
โอ้เบิดเลยเกี่ยว
อ่าแต่เขาบ่จิตเนาะมาพี่น้องเอ้ย
โดย บ่าวจิตบ่าวตาบ่าวแสนเพิ่นพากันมามื้อน่ะ
อืม โดยโดย
เพิ่นก็ออกงาน
ทำงานขึ้นบ้านกันพร้อมกันเลยเนาะ
แม่นพร้อมกัน
อืมมามาบ่ทันก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มามาทันก็คือสิไปบ่ได้คือเก่าเนาะ อืม
คือเมื่อวานนี่ก็น้องก็ไปดองอันเอื้อยหมู่
เกี่ยว อืม
อยู่ไซโน
มาสิมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วตามบ่บุญก็เลยอันน้องเพิ่น
โดย
ไปดองพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เตียงโทรมาแต่วานนี้เนาะ
อืม
พอดีอยู่ดองวานเนี้ย วันนี้เป็นมะกล้วยที่ว่าอืม เฮา มาเฮ็ดขึ้นเฮือนเนาะพอดีสุก
อืม
ใช้ผ้าขวัญบ่
<laughs> แม่น
อันเพิ่นเฮ็ดเป็นเครือหั่นบ่
เฮ็ดตัวเฮ็ดเป็นเครือนะ
อืม
อืม
มะ
ธรรมชาติเนาะ
มะพร้าว โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย เอาสวัสดีบ่เตียงอ่าปิดกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวนำบ่บุญกันจะละอาย
หาย
เนาะ
เดี๋ยวให้น้องน้อยจับให้ก็ได้บ่เตียงเพิ่นว่างแล้ว
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังละ
เบิดติ๊บหนึ่งก็ได้นี่
บ่บ่ที่เพิ่งขนาดอายนะ อืมเนาะ
เอาไปทางเพิ่น
บ่ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> มากิน
บอกก็มันเฮาอิ่มแล้ว
น้ำ
อืม
ให้บ่
ครับมาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาบัดนี้ก็ เรียบร้อยผ้าเข้าหายไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาบุญเฮ็ดกินเบิดกระโตก
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
กระปูก็บ่ได้เหลือ
กระปูบ่ได้เหลือเลยนะ
<laughs> ตอนเปิดกล้องนี่มีแต่ว่าอาย
โยเราก็ถ่าให้ปิดก่อนอยู่อะ
อืมปิดกล้องแล้วใส่เลยบัดนี้บ่ป้าเนาะ
ใช่แล้วอะ อ่า
พี่น้องเอ้ย
บ่อายแล้วอะเราอืม
ไปเสร็จพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็ สิให้น้องเพิ่นพาเลาะเบิ่งจักหน่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี ก็อยากเห็นอยู่เนาะว่าเฮือนน้องสุขเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
อ่ามาขึ้นเฮือนทั้งเทื่อ
หรือว่าสิเบิ่ง
น้องน้องหนีบไม้แน่
โดย
เบิ่งอ่าเท่าที่
เบิ่งในห้อง
เบิ่งเท่าที่น้องให้เบิ่งได้
โดยเบิ่งเบิ่งได้เบิดบ่เตียงได้เบิด
จ้ะ บ่บ่ว่าปานนั้นเนาะแต่ว่ายันว่าตัวใดห้องส่วนตัวยังที่ว่าบ่อยากให้ถ่ายก็ก็บ่บ่เบิ่งก็ได้
โดย โดยเพราะอันในในห้องก็ยังบ่ทันมีหยังดอก
อ๋อ
ในห้องก็ยังบ่ทันได้แล้วคักปานใดก็ยังบ่ทันได้เข้าอยู่
โอเค อืม โดย
โดย ห้องนี้ยังใส่ขอบบ่แล้วบ่เตียง
อืม
ขอบขอบไม้
โดยโดยโดยอันนี้เป็นห้องไปห้องน้องบ่ตัวนี้
โดย ไป โดย
อืม
มือได้ใช้ไฟได้ ระบายอากาศก็ได้
โอเค
<laughs> ประมาณนี้เลยไปเดี๋ยวพาเบาเตียงมาเบิ่งทางเฮือนครัวเนาะ
อ่า โดยยัง ยังโล่งๆอยู่ นี่พี่น้องเลย นี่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 ตาเห็น
โอ้
หนึ่งแสนซับ
<laughs> สาวลาวเซโน
อื
หนึ่งแสนซับ
ม
อายว่าสิหาบ่อนเฮ็ดบ่อนเกาะบ่อนห่ออยู่ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืมราง
ให้บ่อายเฮ็ดให้บ่
รางวัลรางวัล YouTube
นี่
อืมพี่น้อง
ซองสาวลาวเซโน รถเกี่ยว
โดย อ่าของน้องท่านได้ได้เนาะ
นี่ยัง นี่
อืม อ่าพี่น้องไง
เอาไว้แขวนไว้เป็นที่ระลึก
ต่อไปก็โล่ทองแล้วบัด
<laughs>
<laughs> พี่น้องเลยมา
มันลุ้นกันเนาะโหลทองปีใดสิได้
แม่น มันเข้าสนิมไปแล้วพี่น้องเลยเพื่อสิได้
<laughs>
ของบ่เตียงก็ฝุ่นเกาะเลย อ่าใช้บัตรนี่ทางไหนขึ้นครัวบ่
โดยมาเบิ่งเฮือนครัวเลย
อืม โอ้พี่น้องเลย
ตอนเริ่มขนของเข้ามาไว้ในแล้วหน่อยหนึ่งในเข้าปีนี้ได้ซ้ำนี้แล้วเบาเตียง
อืม อืมโอ้ โอ้ฮู้ฮู้แล้วหมองเมียนเข้าบัดนี้
โดย <laughs> พร้อมมาย่อเพิ่นว่า
<laughs> ฮู้แล้ว
อยู่นี่เลย
อืม
เข่าเฮาปีนี้ประมาณนี้
โดยพี่น้องเลย
บ่ได้ฮอดปลายของเขาบ่เตียง <laughs> เสาปลายสอบ
อืม กุ้มอยู่บ่น้องชาไปเช้า
บ่กุ้ม
อื
ประมาณ
ม
เฉลี่ยใส่คือว่าประมาณน่าสิปีละสี่สิบสอบ
อื
ครอบครัวน้องจึงกุ้ม
ม
เสาปลายสอบบ่กุ้มต้องได้ซื้อเพิ่มอีก
เพราะว่ามี หลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดย
อ่า
ประมาณนี้เลย
มีสัตว์เลี้ยงพร้อมพี่น้องเลย
โดย เคาน์เตอร์ก็ยังบ่ทันได้แล้วค่ะ
อืมอีหยังซะน่ะตะกร้าเงินตะกร้าทอง
แต่ว่า อันนี้ ก ตะกร้าเงินตะกร้าทองมื้อขึ้นบ้านเก็บไว้
อืม
ขึ้นแล้วเราก็เก็บไว้
คักนี่ดีแล้วพี่น้องไอ้น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะ
โดย เฮ็ดพิธีคือเพิ่นเฮ็ดเลย
อืม มีคีย์บอร์ดพุ่น ในห้องเพลง
<laughs> คีย์บอร์ด
งามงามแล้วเบิดแล้วซะเนาะส่วนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อันนั้นห้องหยังซั่น
รอทาสีอันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ป้าโต
แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเลยอายห้องนี้
อืม
โอ้ไตไฟได้อยู่
ในห้องเฮ็ดห้องรับแขกบ่
อันนี้เป็นห้องแบบว่า นอนในครอบครัวนี่แหละ
อืม
แบบที่แรกก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดห้องแล้วบัดนี้ห้องนอนบ่พอกันก็เลยว่า เฮ็ดเป็นห้องอันนอนซะที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นห้องเก็บข้าว แล้วบัดนี้เฮาก็สิได้ซื้อเพดานมาตีใส่
อืม โอเคโอเค
โดยตีเพดานเฮ็ดเป็นห้องนอน
โอเคพี่น้องเอ้ย
ก็ประมาณนี้เลย
เรียบร้อย มีมาทางนี้อีกนี่เนาะ
ส่วน อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวเฮือนแต่ว่ายังบ่ทันได้แล้ว
อื
ยังบ่ทันแล้วเสร็จสมบูรณ์ห้องน้ำ
ม เฮ้ยห้องน้ำก็ตีนกา นอนก็ยังได้พี่น้องเอ้ย กว้างอีดี คัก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 พี่น้องนี่เนาะ อืมอันนี้ก็เป็นทั้งเฮือนครัวนี่เนาะ
อันนี้เป็นเฮือนครัวนอกอันนี้
อืม
แบบว่าเฮาอยากดังฟืนเฮาก็ดังฟืนดังอันนั้นอยู่นี่บ่ให้ควันมันติดฝาอยู่ทางในเนาะ
อืม อืมอืม โอ้ พี่น้องเฮ็ดกินเดี๋ยวสิคือสิบ่ บ่เมื่อยแล้วนี่เนาะ
<laughs> อันนี้ตู้ที่ว่าให้เพิ่นยืมเพื่อนเพิ่นมาเพื่อขึ้นเฮือน
อืมอืมไม่เปิดมือขึ้นเฮือนนำบ่
โดยดังขนาดเลยเพิ่นยืมเพื่อนเพิ่นมา
อืมอืมอืม ครับครับ
อ่าอันนี้เป็นเฮือนครัวนอกประมาณนี้เลย
โอเค
ก็ยังบ่ทันลงตัวปานใดเนาะ
อืม
ค่อยๆจัดแจงไป
โอ้ได้แล้วส่วนนี้ก็น้องเอ้ยเนาะถือว่าอยู่ได้แล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ทางนอกมุงนั่งลิ้นอันนี้เนาะ
โดย อ่า โดยอันนี้บ่นั่งลิ้นอ๋อลืมพาบ่เตียงเบิ่งเนาะโต๊ะ
หึ โดยใช้ใช้
เด้โต๊ะที่ ซื้อตอนนั้นเด้บ่เตียงเงินมามอบของขวัญวันเกิด
อ๋ออัน อันนี้หันตั้งแต่ตะกี้พุ่นหัน
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ แต่ว่าเตรียมเอาเงินมามอบตั้งแต่นั่นเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ขี้ฝุ่นจับ
อืม จนเก่าว่าอะไรยังบ่ได้มาถ่ายอยู่
แม่น ยังบ่ได้เอาสีสแลกมาทาใหม่เพื่อให้เพิ่นเงาอีกเนาะ
<laughs> อืม อืม แต่มันกระทนในปูนนี่เนาะมันบ่ค่อยเพพังง่าย
ทน แม่น
พี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยรอบๆอาจจะเบิ่งคักเต็มระบบดีก็ไปเบิ่งในช่องน้องเพิ่น
อ่า โดย โดย
ว่าเพิ่นสิถ่ายทุกซอกทุกมุม นี่เพราะว่าเฮา อ่าได้มาแล้วก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง
โดย
อ่าโดยรวมก็
อ่า
สลับซับซ้อนแฮง
โดย
พี่น้อง <laughs> ซิกแซกแฮงอีดีเกิน
<laughs> ยัง ยังบ่ทันละนั้นเนาะ
โดย
วางของแบบจบดี
มันมันสิแบบอิหยังก็สไตล์แบบ อยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
เพิ่นสิมักเฮ็ดชุกๆแซกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสลอกซอกแซกไป ใครอยู่มีเดินกว้างอยู่
โดย <laughs> กับประมาณนี้เลย
อ่าซอกแซกไป
แต่ก็พออยู่เนาะแม่เนาะพอใจขนาด
อ่ะ
อืมอืมพออยู่
แล้ว
โอ้ย
แม่เพิ่นดีใจขนาด
แล้วก็บ่ย้านลมบ่ได้ปบลงมาอีกเจ้า
อืม
ปีแต่บ่ลมฝนก็ปบลงมาเปียกใส่เสื้อกันฝน
พอดี พอดีขึ้นทันหน้าหนาวเนาะ
อืม
บ่ได้นอนหนาว
โอ้สั้นบ่แฮงได้ต่อไปนี่เนาะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม
แม่น ป๊อหนาวขนาดเลยพู
อืมเพื่อชีวิตพี่น้องสอง
หนาว
เออคือไข้ปีแล้วจะสิไข้หยังไข้หยังไข้ลมพัดนี่ก็บ่ฮู้ลมพัดทางเว็นทั้งคืนอยู่หั่น
สามสามเดือน แม่น อากาศมันเปลี่ยนอะไรกัน
ยังได้ไปปัวอยู่ไทย
อันตรายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมใครแล้วบัดนี้เนาะ
อบอุ่น
มาอยู่ใน
ได้อยู่อบอุ่น
แล้ว
สงบอืม
แล้ว
บ่ย้านลมปานใดแล้วบัดนี้ไข้มันก็ต่ำอีก
อืมพี่น้องเอ้ย อืม ดีใจนำเนาะอ่ะบ่บุญจับกล้องให้นี่
โดย
อ่ามีแต่ว่าฉันก็ สิขอกลับปะแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย
มาดู อันน่ะภายผู้แคนก็บ่มีซ้ำเนาะ
<laughs>
บ่ บ่เป็นหยังก็ได้
เออเนาะ
ได้
คือฮะไปซอยเอาก็ได้เนาะ
เอาก็ได้
พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ามาค้ำมาคูนย้อนหลังอ่าบ่เตียงก็
โดย
อ่ามาบ่ทัน เป็นไข้แน่พี่น้องเอ้ยพอดี อันน่ะมื้อเดียวกันกับ ผูกแขนเบายาว
โดยแม่น
เนาะ อ่ามื้อเดียวกันเลยอันนึงก็บ่ทันบ่ทัน
มือเดียวกันเลย
ทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าว่ามาก็แม่นแม่นทัน อ่าสิได้ไปเบิดสอง
โดย
พอทางเฮือนน้องเพิ่นในตอนเช้าเด้บ่ยาวในตอนแลง
โดย แม่น
แต่ว่ามาบ่ทันจ้อยแล้วก็ซอยเพิ่นน้ำลังบ่ยาวก็ได้
โดย แม่เพิ่นว่าถูกใจเพิ่นว่า
อันนี้ก็ ถึกใจอยู่บ่
สีนี้
ใจ
บ่บ่เปื้อนบ่เลอะ
ห่มได้ใส่ถึกใจเลย
ลูกเพิ่นเอาให้แม่ว่ะลูกบ่เอาแล้วให้แม่ว่าซั่น
โอ้
ให้
โดย
แม่ก็บ่เอาให้
ให้แม่เพิ่นห่ม
อืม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 
แม่
ให้แม่เพิ่นหนาว
อืม
ครบเซตเลย
ห่มพื้นเดียวนี่ออกฮ้อนรถแม่
ห่มได้สองคนเนาะสองคนสามคน
สองคนสามคนยังได้เองนี่นะ
ผืนใหญ่
อ่ามันใหญ่
คักขนาดเลย
อ่าแต่ว่ากะสิ อ่าอยากลำบากตอนเวลาซักนั่นแหละมันใหญ่มันหนักเลย
โดยเนาะ
แม่
อ่า
เวลาซัก
เต็มตู้ซักผ้าบ่ได้
โดยถ้าว่าใครอยู่ก็คือไทเมหรือไทน้องที่ก็ เฮาดูแลได้เด้แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเด็กน้อยหั่นบ่อยากแนะนำปานใดแต่เวลามันเนาะเว้าขอโทษนำเพิ่นเหี่ยวเพิ่นหยังแล้วมันเฮาต้องเอาไปซักตลอดอะมันลำบากเด้แต่ผู้ใหญ่เฮาเนี่ยบ่เป็นหยังดอกเฮารักษาได้ก็โดนๆอ่าจังซักก็ได้
โอ้ เนาะ แม่น รักษาเนาะ คัก
แต่ว่าหน้าหนาวนี้ อ่าเข้ากันรถอันนี้ มันใหญ่
แม่นคัก พอดีเลยตุ้มยามหนาว
โดยพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมาฝากทางอ่าลูกก็มีแต่สิเอาเงินซอยเด้อทางอ่าน้องอ่ะอ่ากับผ้าห่มนี่แหละมาซอยขึ้นเฮือน
โดย อ่าให้แม่เพิ่นเลย
พี่น้องเอ้ยมีแต่ให้ค้ำให้คูณแหละ
มาเตียงเพิ่นก็มาค้ำคูณ
โด
อ่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เนาะ
อ้าวแม่เพิ่น
แม่ก็ จะให้พร ให้พรเตียงว่าแต่นี่ต่อไปให้มีความสุขความเจริญหลายๆเด้อลูกเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าแน่นอั่งให้เดินทางไปใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยบ่ให้พบปัญหาบ่ให้ผ่านอันหายตลอดปลอดภัยมันยืนมันยืน
โดย โดยสาธุ
อ่าขอบคุณขอบคุณเบาเตียงหลายๆเด้อมาค้ำคูณบ้านใหม่ย้อนหลังเนาะดีใจหลายๆพี่น้อง
ขอบใจหลายๆ
โดย
ก็ขอบใจหลายๆนะบุญนี่ก็ให้ร่ำรวยคือกันเลยตลอดปลอดภัยคือ
โดย โดย โดย
โดย
กัน
อ่าทางอันนี้ก็มาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เตียงเองก็บ่มีหยังมาฝากมีแต่
ใส่ถุงเนาะ โดย
ให้ทางน้องแล้วก็แม่เนาะต้อง ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้
สาธุ
อ่าเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงเบิดครอบเบิดครัวเด้อ
สาธุ ขอบคุญขอบคุณเบาเตียงหลายๆ
สาธุ
<laughs> ฮับพรเต็มๆมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ได้ของค้ำคูณสุดใหญ่เลย
โดยพี่น้องเอ้ย
โดยดีใจหลายๆเนาะ
อ่าจักสิคิด อันนี้ก็คิดบ่ออกบ่เตียงก็คิดมีแต่เหมาะๆในยามนี่ก็ขึ้นเฮือนใหม่กับยามหนาวนี่ก็มีแต่ผ้าห่มนี่แหละเนาะ
โดย <laughs> โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเข้ากับบรรยากาศนี่ <laughs> ไปแล้วซั่นน่ะบัดนี้อ้ายกลับป้ากันเด้อเดี๋ยวอ่าพี่น้องเอ้ยมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาดินน้ำใหม่
โดย อืม โดย
สิให้มันฮ้อนจักหน่อยก่อนสิพาให้บ่บุญเอ่อ
เนาะ
มา
ซื้อมองมานำพร้อม
ป่า มาบนมือกินกินป่ามันม่วน
<laughs> โดย
มาเป็นทิมรถ
กับ เอ่อถ้ามาต้องชวนกันมาหลายๆคนแน่
มาเป็นทีม
อืมแม่
ชวนแม่น้องบิวลี่ชวนสาวทอง
อ่าโดย โดยมาบ่คบกันน่ะมันมันก็บ่คักบ่ม่วนปานใดเนาะ
มีป่า
เดี๋ยวจะชวนเพิ่นมาดินน้ำ
ดังไฟขากหนองแล้วก็ปิ้งเลยตำหุ่งสด
มีมองลงหาเลยมีป่า
อื
ๆคะแนนมีมอง
ม
ตัวใหญ่ตัวยังมีลายอยู่
แหมีได้แต่ว่าลงบ่ได้
ได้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 
หนาว
ตัวมาทีเดียวปลาหมดเลยจ้ะ
<laughs> อย่ามาได้รอบหน้าไว้
เนาะ เออโลกเดียวเอาขึ้นมาเป็นไรไป
โอ้ยบ่เบิดดอกป่าเกาะกลางหั่นล่ะ
<laughs> คิดว่ามีปัญญาเอาหรอกเนาะแม่
เออ
เนาะคะแนนเอาได้
นำลายเอายากอยู่เนาะ
เออ
แม่น
เดี๋ยว ไปโอเคชนะกลับป้าเด้อน้องเด้อแม่เด้อโดย
ขอบใจเด้อบ่เตียง
โดย
เดินทางปลอดภัย
โดย
ขอให้เฮงๆรวย
โดยสาธุอ่าอยากรวยอยู่แล้วพี่น้องมักขนาดนี้ตัว
รวยอยู่แล้วที่เดียว
ๆโดย
นี่เดียวเนาะ
ไป
บุญ
โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อน บัดนี้ได้มายินดีน้ำน้องสุขเพิ่น ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ มายินดีย้อนหลังพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มาบ่ทันรอบก่อนหั่น อ่าไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ยก็เลย น้องเพิ่นโทรหามาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มายินดีย้อนหลังพี่น้องเอ้ยเอาจังว่ากันบ่เตียงขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ งามขนาดเฮือนเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็หาข้าวหาน้ำสู่กินเนาะแกงหน่อไม้หน่อตอก พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็ อ่ากลับบัดนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องบ๊ายบายนะพี่น้องเนาะ